สวัสดีค่ะ หมอแมวนะคะ หมอแมวมา มีพี่น้องชาวโซเชียลพี่น้องชาว ติ๊กต็อก คนที่ใจบุญรักสัตว์นะคะ รักน้องแมวน้องหมานะคะ ถามว่าถ้าน้องแมวน้องหมาและสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ เป็นเชื้อรานะคะ หรือว่านี่น้องสวยเป็นคนสวยมากเลยนะคะ ลูกแม่ดำนะคะ แล้วก็ไม่ดื้อน่ารักเป็นแมวที่ไม่ดื้อและเป็นแมวที่สวยนะคะ ดูน้องนะคะ น้องโดนแฟนกัดนะคะ นี่นะคะ ขนร่วงเป็นแผลหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ขนร่วงกัดเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะหักกัดน้องฝ่ายเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ แผลน้องฝ่ายหลายแผลเลยนะคะ น้องฝ่ายเจ็บมากเลยนะคะ วันนี้ก็แล้วก็บางส่วนของน้องฝ่ายก็ขนหลุดเองนะคะ ก็คือเป็นเชื้อราช่วงนี้นะคะ อันนี้อันนี้เป็นแผลที่ถูกกัดนะคะ หมอแมวก็จะมีสมุนไพรไทยดีเหมือนเดิมมามาบอกให้นะคะ ก็คือนะคะ ก็ใบรางจืดเนี่ยค่ะ สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ใบรางจืดนะคะฝ่ายเอ้ยฝ่ายเอ้ยอยู่เขียนลูกใบรางจืดนะคะ สมุนไพรไทยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ตัวหมอแมวเองก็รู้สึกว่าตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนนะคะ ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หมอแมวก็สองสามวันสองวัน หมอแมวก็ได้ ได้กินตัวนี้ช่วยเหมือนกันนะคะวันละสองใบสามใบนะคะสองสามวันกินทีนะคะ เดินผ่านต้นหมอแมวก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เคี้ยวแล้วกลืนเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้มาแมทกันนะคะ คือน้องเป็นเชื้อราส่วนหนึ่งนะคะ น้องฝ่ายเป็นเชื้อราที่ต้นคอเนี่ยนะคะ ต้นคอตรงนี้นะคะนี่ต้นคอตรงนี้เนี่ยนี่นะคะ ต้นคอตรงเนี้ยตรงมือหมอแมวนะคะ สักสองสามแปลงนะคะ เดี๋ยวหมอแมวก็ มีขนร่วงเชื้อราด้วยนะคะ แล้วก็หมอแมวก็มียาดีนะคะ ที่หมอแมวใช้กับยาจรที่แมวจรที่บ้านน้องฝายบ๊ายบายน้องฝายสวยไหมคะน้องแมวน้องฝายเป็นแมวไม่ดื้อได้ยินชื่อว่าหมอแมวเรียกว่าน้องฝายน้องฝายก็จะเดินเข้ามาหาทันทีเลยนะคะ และเป็นแมวที่ไม่ดื้อน่ารักมากเลย และเป็นแมวที่สวยนะคะ มีแฟนเนี่ยนะคะ แฟนเขาจะกัดเรื่อยเลยนะคะ นี่นะคะ น้องฝายกัดขนหลุดหมดเลยนะคะ นี่นะคะ กัดเป็นแผลเดี๋ยวหมอแมวก็จะทำการรักษาแผลน้องฝายไม่เกินวันสองวันแผลนี้ก็จะหายแล้วก็แห้งนะคะ ด้วยสมุนไพรไทยนะคะ ก็คือใบรางจืดกับยาเขียวนะคะ นี่นะคะ ยาเขียวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้องฝายลูกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยาเขียวนะคะนี่นะคะ ตาใบโพหรือตาอื่นๆก็ได้นะคะ ซื้อตามร้านขายยาห่อละแปดถึงสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ใบรางจืดสักสองสามใบนะคะ ใบขนาดกลางเก่ากลางอ่อนกลางแก่นะคะ แล้วก็น้ำอีกนิดนึงนะคะ น้ำใสนี้แล้วเราก็นำมาผสมกันนะคะนำมาผสมกันนะคะ น้องฝายหนีแล้วนะคะ นี่นะคะนำมาผสมกันนะคะ นี่ใบรางจืดสีเขียวๆแล้วก็ยาเขียวแล้วก็น้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทำการทาให้น้องนะคะ ทำการทาที่แผลน้องถูกแฟนกัดนะคะ แล้วก็แผลส่วนที่แผลขนหลุดเดี๋ยวหมอแมวจะบอกวิธีการรักษาขนหลุดของน้องแมวและน้องแมวสามารถเลียได้ทำความสะอาดน้องแมวด้วยน้ำยาล้างแผลของคนหรือน้ำเกลือก็ได้นะคะ เช็ดให้สะอาด เช็ดตัวน้องให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ฝายมหามะลูกมหามะ นี่นะคะ นี่นะคะ ฝายมหามะนะคะ การเป็นเชื้อรานะคะ ให้ให้ใช้ยายี่ห้อนี้เลยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหมอแมวจะเขียนชื่อให้อีกทีภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านนี้นะคะ ซื้อตามร้านขายยานะคะ เป็นยาเชื้อราที่ทาสำหรับเด็กนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ยี่ห้อนี้ดีมากเลยนะคะ ใช้แล้วขนหลุดเชื้อรา เดี๋ยวเราจะบำแมทกับยาเขียว แล้วก็ใบรางจืดนะคะ แต่เราต้องทาตัวนี้ไปก่อนนะคะ นี่นะคะ หลอดจะมีลักษณะนี้นะคะ ทาทายาตัวนี้ไปก่อนนะคะ ที่น้องขนหลุดเนี่ยค่ะ น้องขนหลุด แต่น้องสามารถเลียได้นะคะ ยานี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนยี่ห้อให้นะคะ นี่ ทาไปที่คือน้องขนหลุดนะคะ นี่นะคะ น้องขนหลุดตรงนี้นะคะ นี่ตรงมือนี่ค่ะ น้องขนหลุด เราก็ทาไปเป็นขนหลุดแล้วก็เป็นเชื้อราด้วยนะคะ ก็ทาให้น้องนะคะ ทาทำความสะอาดก่อนนะคะ เช็ดด้วยน้ำเกลือ น้ำยาล้างแผลของคนก็ได้ น้ำเกลือล้างแผลของคนก็ได้ เช็ดปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นะคะ นี่นี่นะคะ ใบรางจืดกับยาเขียวที่เราผสมไว้ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะมันจะเหลวแล้วจะทาไม่ติดนะคะ เราก็ทาให้น้องเลยค่ะ ทาให้น้องทับ ทับยานั้นเลยค่ะ ทับยาเชื้อรานะคะ อันนี้แก้ขนหลุดแก้เชื้อรานะคะ สูตรนี้นะคะ มียาที่ทา แก้เชื้อรานะคะ แล้วก็ตามด้วยยาเขียวกับใบรางจืดใส่น้ำนิดหน่อยนะผสมกันนะคะ ทาประมาณเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะคะ ประมาณ สองสาม วันก็เห็นผลแล้วล่ะค่ะ แต่ของหมอแมววันเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่หายก็ทาต่อได้ เพราะน้องสามารถเลียได้นะคะ แล้วแผลที่ถูกกัดนะคะ เห็นไหมคะ แผลน้องที่น้องถูกกัดนะคะ นี่นะคะ น้องถูกกัดเยอะมากเลยนะคะ สงสารน้องมากเลย นี่ค่ะ แต่หมอแมวกลางคืนนั้นคือปิดเอาน้องเข้าบ้าน แต่กลางวันหมอแมวสงสารนะคะ แมวแมวจรที่บ้านเยอะหลายสิบตัวหมอแมวก็ปล่อยนะคะ ปล่อยวิ่งตามธรรมชาติเขาจะได้มีความเป็นอิสระนะคะ เป็นอิสระของเขาเองนะคะ เขามีความสดชื่น เขามีความสุข ถ้าเราไปพอพอดีที่บ้านหมอแมวมีบริเวณบ้านด้วยนะคะ ก็เลยตอนกลางวันเป็นโรงเปิดนะคะ โรงเลี้ยงแมวเปิด แต่ตอนกลางคืน ตอนเย็นก็เอาน้องไปเก็บนะคะ นี่นะคะ ตามแผลน้องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทานะคะ ทานะคะ วันสองวันก็หายแล้ว แต่ของหมอแมวทา วันเดียวจะทากี่ครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่า ยาตัวนี้เป็นสมุนไพรไทยอยู่แล้วนะคะ ใช้น้องจะเลียหรือแมวตัวอื่นมาเลียก็ไม่เป็นอันตรายค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนที่ที่น้องถูกกัดนะคะไปเอ้ยเจ็บปะลูกเจ็บปะหนูสวยแล้วก็แฟนเลยกัดเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมลูกนี่นะคะ นี่นะคะ น้องอะน้องจะดีขึ้นค่ะ เดี๋ยว แผลนี้จะดีชัดเจนเลย โอ้ฝายลูกโอ้ใครกัดหนูนะคะ กัดโดนกัดหลายที่เลยนะคะก็หนูสวยนี่ลูกมะไม่อยากขังเลย จะไม่มีความเป็นอิสระ หนูก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะน้องฝ่ายนะ หนูอยากสวยและเป็นแมวที่ไม่ดื้อจ้ะน้องฝ่ายนะคะหวัดดีนะคะ ก็คือเป็นลูกของพ่อขาวที่ถูกวางยาตายด้วยเพราะความเจ้าชู้นะคะ อ่าน่าสงสารมากเลยพ่อขาวเป็นแมวที่ไม่ยุ่งนะคะ แต่เจ้าชู้ค่ะ ไปถูก ข้างๆบ้านเขาวางยาตายคือพ่อของน้องสวยค่ะ แล้วน้องสวยก็เอ้ยเป็นพ่อของน้องฝายด้วยแล้วน้องสวยด้วย ก็เป็นแมวจรเหมือนกัน แต่น้องฝายเป็นแมวที่ไม่ดื้อนะคะแม้ว่ามีจมูกที่ฝายเลยหมอแมวได้ตั้งชื่อว่าน้องฝายนะคะ น้องฝายบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวน้องฝายก็หายแล้วแผลน้องฝายเนี่ย แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้แมวเป็นหัดแมวกันเยอะนะคะ ฝากนิดนึง ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วโพสต์นี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ให้หมอแมวหน่อยนะคะ บางคนใจบุญรักสัตว์นะคะ แต่ไม่มีเงินไปรักษาหมอแต่ยาของหมอแมวนั้นดีทุกตัวนะคะ มีเคยคุณหมอขอสูตรยาตอนที่หมอแมวยังไม่ลงคลิปหมอแมวก็ไม่ให้ พอหมอแมวบอกบางคนไม่มีตังค่ะ หมอแมวจะเอาสูตรยานี้ทำบุญเลยเลยตัดสินใจโพสต์ทาง TikTok กับโพสต์ทางโซเชียลและใช้หายจริงๆนะคะ ตอนนี้น้องแมวน้องหมานะคะ เป็นหัดแมวกันเยอะนะคะ หัดหมาหัดแมวเยอะนะคะ ให้คุณ ช่วยให้กินให้น้องกินนะคะ ต้องให้กินด่วนเลยเพราะว่า หัดแมวหัดหมาติดกันเป็นโรคระบาดที่ติดกันแล้วตายเร็วมากแล้วมีอาการเสื่อมซึม บางคนอาจจะมีตาเจ็บมีน้ำหนองนะคะ ต้องให้น้องรีบกินเลยนะคะ กินยาตัวนี้นะคะ ใบรางจืดสดนะคะ ที่โพสต์ดูคลิปไล่ดูคลิปอื่นๆ แล้วก็น้ำหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ยาเขียวถ้ากลัวน้องจะกินยากก็ใส่น้ำหวานนิดนึง ยาเขียวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามสัดส่วน ตัวเล็กก็กล้าให้กินน้อยหน่อย ตัวใหญ่ให้กินเยอะหน่อยเช้ากลางวันเย็นวันแรกสักสองวันแรกนั่นคือเช้ากลางวันเย็นวันที่สองเช้าเย็น สังเกตอาการดูเอานะคะ กินจนน้องหาย ถ้าน้องหายแล้วก็หยุดกินก็ได้ แต่ถ้าเราจะกินเพื่อป้องกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ดีนะคะหรืออาทิตย์ละสองครั้งก็ดี และเป็นแล้วเป็นยาสมุนไพรไทยที่ไม่อันตรายนะคะ สัตว์กับคนกินได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ คุณให้สำหรับที่ว่าคนใจบุญเลี้ยงน้องแมวเยอะๆเลี้ยงน้องหมาเยอะๆนะคะ ถ้าเห็นเขาอาการเสื่องซึมนะคะ แล้วเขาจะติดต่อกันเร็วเขาจะตายเร็วมากเลยคือโรคหัดนะคะ หัดแมวหัดหมานะคะ หัด กระต่ายอะไรอย่างนี้นะคะ รีบให้เขากินเลยนะคะ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงขนาดแมวของน้องแมวของหมอแมวเนี่ยนะคะ คือแย่มากเลยค่ะ เลือดไหลออกปากออกจมูกออกตูดแล้วนะคะ จะเอากลับมาฝังแล้วเป็นหัดแมวนะคะ ลูกเขาตายหมดเลยไปหาหมอหมดเกือบสองหมื่นตายหมด ว่าหมอแมวก็ให้กินใบรางจืดกับยาเขียวนะคะ เป็นยาที่มหัศจรรย์มากอัลลอฮ์พระเจ้าของหมอแมว หมอแมวให้คิดยาตัวนี้นะคะ แล้วใช้กับน้องแมวหายภายในหนึ่งวันนะคะ นี่เรื่องจริงเลย แต่ถ้าของคุณไม่หายก็ใช้ สองสาม วันเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ ถ้าแมวตัวใหญ่ก็กินเยอะหมาตัวใหญ่ก็กินเยอะหน่อยนะคะ คุณต้องกะเอาเองนะคะ แล้วสังเกตอาการเนาะเพราะยานี้ไม่มีอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ในสำหรับคนที่ถามเรื่องเรื่อง ขนหลุดหมอแมวโพสต์ให้แล้วนะคะ